ทุกคนครับรายงานด่วนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ไทยปล่อยตัว สิบแปด ทหารเขมรแล้วนะครับบริเวณด่านบ้านผักกาดครับที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อตอนช่วงประมาณสัก สิบโมงเศษๆวันนี้เพิ่งจะเล่าข่าวไปเองว่าไทยเนี่ยอาจจะขอทบทวนชะลอเลื่อนการปล่อยตัวทหารเขมร สิบแปด นายที่ควบคุมตัวเอาไว้แต่ว่าวันนี้ครับเมื่อสักครู่มีแถลงการจากกระทรวงการต่างประเทศเรื่องการส่งทหารกัมพูชา สิบแปด คนกลับประเทศกัมพูชาครับและก็ทางเพจ Army Military Force ก็โพสต์เอาไว้ สิบโมงยี่สิบ ไทยปล่อยตัวแล้วนะครับ สิบแปด ทหารเขมรที่ด่านบ้านผักกาด จังหวัดจันทบุรีแล้วก็กลายเป็นฮีโร่ของฝั่งคนเขมรเลยครับมีคนไปรอต้อนรับ มีคนมากอดมาให้กำลังใจโอ้โหบรรยากาศคึกคักมากฮะ นี่คล้อยหลังไม่นานเองนะครับทุกคน สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับ สิบโมงที่ผ่านมาแถลงการกระทรวงต่างประเทศของไทยบอกว่าฝ่ายไทยเนี่ยส่งทหารชาวกัมพูชา สิบแปด คน ที่ถูกทางการไทยควบคุมตัวกลับสู่มาตุภูมิเป็นการดำเนินการตามข้อ สิบเอ็ด ของถ้อยแถลงร่วม ระหว่างไทยและกัมพูชาที่ลงนามกันไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะฮะในการประชุมครั้งล่าสุด แล้วก็บอกด้วยครับบอกว่าตั้งแต่ทหารกัมพูชา สิบแปด คนถูกควบคุมตัวเนี่ยเราดูแลเขาตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศรวมไปถึงกฎกติกาของสากลต่างๆแล้วก็มีสักขีพยานมาตรวจสอบ ในพื้นที่ที่เราควบคุมทหารเหล่านี้ด้วย ข้อต่อไปครับกระทรวงต่างประเทศแถลงบอกว่าการส่งกลับเนี่ยสอดคล้องกับอนุสัญญาเจนีวาเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อ คนที่ถูกควบคุมตัวเอาไว้ ไทยได้ตรวจสุขภาพก่อนส่งกลับและแจ้งให้ทราบถึงสิทธิต่างๆตามอนุสัญญาเจนีวาเพื่อประกันว่าการเดินทางกลับนั้นเป็นไปด้วย ความจริงใจความสมัครใจความปลอดภัยและมีศักดิ์ศรีครับแล้วก็มีการแจ้งให้ครอบครัวทหารกัมพูชาได้ทราบถึงการส่งกลับในวันนี้เออแปลกนะมีการประสานแจ้งให้ทางครอบครัวทหารเขมรทราบแต่ว่าฝั่งคนไทยเองเนี่ยยังเข้าใจว่าจะเลื่อนการปล่อยตัวยังไม่รู้มาก่อนเลยฮะก็เพิ่งมารู้ตอนที่เป็นข่าวแล้วก็มีการโพสต์กันนี่แหละ แปลกอันนี้แปลกแล้วก็มีการให้คณะผู้สังเกตการอาเซียนเนี่ยมาร่วมสังเกตการการส่งกลับในวันนี้ด้วย ข้อสุดท้ายครับกระทรวงต่างประเทศของไทยบอกว่าการส่งทหารทั้ง สิบแปด คนกลับกัมพูชาสะท้อนถึงเจตนารมณ์ของไทยที่เสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับกัมพูชาและแสดงการยึดมั่นในอนุสัญญาเจนีวาปีคศหนึ่งเก้าสี่เก้าและหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศของไทย โดยไทยหวังว่ากัมพูชาจะตอบสนองเจตนารมณ์ดังกล่าวด้วยการกระทำที่เป็นรูปธรรมส่งเสริมสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างสองประเทศต่อไป คำถามคือจะเชื่อใจกัมพูชาได้ใช่ไหมทุกคนคิดเห็นยังไงฮะ คือตอนนี้ตกลงหยุดยิงแล้วเราส่งกลับทหารเขมรสิบแปดนายแล้วแล้วเราจะยังมีอะไรที่เป็นข้อต่อรองถ้าหากว่ากัมพูชาจะเล่นตุกติกอีกบ้างอะแล้วมั่นใจใช่ไหมว่าจะไม่เกิดรอบสามขึ้นทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยเพราะว่านี่ก็งง คือเพิ่งเล่าข่าวไปหยกๆเองฮะ แป๊บเดียวอะปล่อยตัวแล้วโดยที่ ไม่มีข่าวเล็ดรอดออกมาก่อนเลยครับเอาดูคลิปนี้ให้จบฮะทุกคนคอมเมนต์กันมาเยอะๆหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด follow กดติดตามกด subscribe ฟังคิงเล่าเดี๋ยวรอดูด้วยว่ากองทัพจะแถลงชี้แจงเรื่องนี้เพิ่มเติมหรือเปล่าหรือยังไงฮะ